สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำเพื่อนๆทำ QR Code ของแฟนเพจ Facebook นะคะ อันนี้ทำฟรีนะคะ ก็เดี๋ยวมาแนะนำวิธีทำให้นะคะสำหรับน้องที่แบบ ไม่รู้วิธีเนาะว่าต้องทำยังไงอะไรเงี้ยนะคะ อันนี้ นี่คือหน้าเฟซเราปกติใช่ไหมคะ ที่เป็นหน้าแบบว่าโฮมเราเงี้ยที่มีเพื่อนๆด้วยเนาะเราเข้ามาที่เพจเรานะคะ เพจเราที่พี่จะทำก็คือจะเป็นไส้อั่วลำๆตรงนี้นะคะ เสร็จปุ๊บ เรากดนี่เห็นตรงเมาส์เห็นตรงนี้ไหมคะนี่ เรากดคัดลอกที่ตรงนี้นะคะ คัดลอกลิงก์ไปเลยค่ะ คลิกขวานะคะ คัดลอกไป Copy เนี่ยค่ะ คลิกขวาอีกรอบนะคะทำให้ดูแล้วก็ Copy นะคะ เสร็จแล้วเข้ามาที่ Google นะคะ เข้ามาที่ Google หน้า Google เนี่ยค่ะ แล้วก็พิมพ์หาคำว่า QR Code Generator Free เนี่ยค่ะ นะคะ ปุ๊บ เข้ามาแล้วปุ๊บ พี่เลือกที่อันนี้นะคะ ตัวที่2 ตัวนี้ค่ะ thai .qr-code-generator.com นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ คลิกเข้าไปก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เราก็เอาเว็บไซต์ที่เรา Copy เมื่อกี้ค่ะ ที่แบบหน้าเพจเราเมื่อกี้นะคะ วางลงไปค่ะ เสร็จแล้วเขาก็จะขึ้นมาตรงนี้แหละค่ะ ต้องการเชื่อมโยงบัญชีนั่นนู่นนี่ โอเค เรายังไม่ได้อยากจะ เชื่อมโยงอะไรก็ยังไม่ต้องเรียนรู้เพิ่มเติมก็ได้ค่ะ เราอยากสร้าง QR code เฉยๆ เราก็ paste เสร็จปุ๊บกดไปที่นี่เลยค่ะ สร้าง QR code ก็จะขึ้นมาแล้วค่ะ เห็นไหมคะ พอขึ้นมาเสร็จแล้วปุ๊บ ก็อยู่ที่เราจะเลือกกรอบแล้ว อันนี้เขาจะมีให้เราเลือกฟรี 3 อันเนี้ย ก็ไม่ใช่เลือกฟรีหรอกค่ะ แต่คือแบบเราไม่ต้องสมัครอะไรอะเนี่ย อย่างเงี้ย ตรงนี้ก็จะ อันนี้คือไม่มีอะไรนะคะ เป็น QR เฉยๆ แต่อันนี้เขาก็จะมีคำว่า scan me ให้ เห็นไหมคะ ชอบไหมแบบนี้ หรือว่าชอบแบบอย่างนี้ scan me อยู่ข้างบนชี้ลงมา หรือ แบบนี้ scan me อยู่ข้างล่างชี้ขึ้นไปนะคะ หรือถ้าจะเอาอีกแบบนึง เขาก็จะมีว่าให้สมัครใช้ฟรีละอะไรอย่างเงี้ย เราอยากได้รูปแบบไหน หน้าตาแบบนี้ไหม น่ารักน่ารักแบบนี้ไหมอะไรเงี้ย ถ้าอยากได้แบบนี้ก็ไปสมัครใช้ฟรีนะคะ แต่ของพี่ไม่ใช่ พี่ก็แบบไม่เป็นไร พี่ชอบแบบนี้ก็โอเคแล้ว แบบนี้พี่ก็โอเคแล้ว แบบนี้พี่ก็โอเค อ่ะ พี่ก็เซฟเลยค่ะ สมมติพี่อยากได้อันนี้เนาะ scan me อันนี้ พี่ก็ดาวน์โหลดนะคะ กดไปที่ดาวน์โหลดตัวนี้นะ เนี่ยค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าอย่าเพิ่งขยับ อย่าเพิ่งออกจากหน้าจออะไรจนกว่าจะเขาจะโหลดให้เสร็จนะคะ โหลดเสร็จมาแล้วนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ เราก็คลิกเข้าไปค่ะ เข้ามาแล้วเห็นไหมคะ เสร็จปุ๊บเราก็ไปกด save ได้เลยค่ะ อันนี้พี่มีแบบ Scan Me อันแรกไปแล้วใช่ไหมคะ พี่จะ save อันอีกอันหนึ่งแบบนี้พี่ก็กด save เลยค่ะ เสร็จแล้วกดปุ๊บ พี่ก็จะเอาอีกอันหนึ่งแบบนี้ ไหนๆทำแล้วเนาะ เอาไว้สัก3แบบ เผื่อแบบเราก็อยากจะไป apply ใช้อื่นๆอีกอะไรเงี้ยค่ะ จะได้ไม่ต้องมีแบบเดียวเนาะ ก็กดเข้าไปอีกค่ะ แล้วก็เลือก ปุ๊บ ก็ระหว่างดาวน์โหลดก็อย่าเพิ่งออกจากหน้าเพจหน้านี้ไปนะคะ หน้าเว็บไซต์นี้นะคะ มาแล้วก็กดเข้าไปค่ะ ได้แล้วเห็นไหมคะ แล้วเราก็ save ค่ะ เรียบร้อยแล้วเราลองไปดูนะคะ ที่เรา save ไว้ นี่มาหมดแล้วเห็นไหมคะ เรียบร้อยแค่นี้เองค่ะ เราก็จะมี QR code แฟนเพจ Facebook ได้ใช้ฟรีๆนะคะ แล้วก็เอาไปออกแบบใช้งานกันนะคะ โอเคค่ะ งั้นวันนี้ไปก่อนนะคะ ไว้เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเอ๋มีอะไรใหม่ๆที่เอ๋ได้เรียนรู้เพิ่มเติมมาก็จะมาแนะนำเพื่อนๆอีกนะคะ